สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พบกับ SUZUKI THE KOP END สนทนาภาษาเด็กหงส์นะครับ วันนี้อยู่กับผมแจ็คกี้และตังกุยในคลิปนี้เราจะคุยเรื่องอะไรครับ
อ่า ก็คุยเรื่องผู้จัดการทีมคนใหม่ของลิเวอร์พูลไม่ได้ว่ามามองว่าจะเป็นใครอะไรอย่างนี้นะ แต่มองว่าเขาเนี่ยจะต้องเจออะไรบ้างอ่ามีมรดกอะไรบ้างที่ต้องที่ต้องมารับช่วงต่อ
สนับสนุนโดย Suzuki Platinum Deal ธนาคารกสิกรไทยบริการทุกระดับประทับใจ รถจักรยานยนต์ Alpha v o l a n t i s โดดเด่นทุกความเป็นคุณ
เออ
อืม
นะ
ครับก็ใครอยากได้ใครก็เชื่อกันได้ ไม่เป็นไรหรอกเพราะบางคนก็อยากจะได้คนนู้นอยากจะได้คนนี้
อืม ก็ข่าวต่างๆเนี่ยเชื่อว่าแฟนบอลลิเวอร์พูลเนี่ยสนใจมากคืออยากรู้ว่าใครลิเวอร์พูลมองใครแล้วเอ้ยถูกใจไหมอ่ากระแสส่วนใหญ่เนี่ยแฟนบอลก็จะชอบทางชาบีอลอนโซนะครับซึ่งอลอนโซเนี่ยก็อยู่ในโพลทุกสำนักแล้วก็บางข่าวเนี่ยเขาบอกว่าตอนนี้ลิเวอร์พูลก็ตีกรอบไว้ละจะอยู่ที่สองคนนี้แหละก็คืออลอนโซกับโรเบโตเดแซบี้นะครับแต่ว่าอันนี้ก็เป็นยังยังเป็นแค่ข่าวนะอย่าเพิ่งไปเชื่อมากนะครับบางที
อืม อ่า
อาจจะมีตัวละครลับโผล่ขึ้นมาก็ได้แต่ทีมสรรหาเนี่ยเขากำลังจัดการกันอยู่ใครนะวิลสเปียร์แมนใช่ไหมพี่หนุ่มเป็นคนที่
เออเป็น ซี อี โอ Epstein เป็น new เป็นเป็นที่ปรึกษาพิเศษของบอร์ด
อ่า อืม อืม
ของ เอฟ เอส จี เลยของจอห์นเฮนรี่เลย
ที่จะเข้ามามีมีส่วนในการสรรหาอ่า
มีบทบาทเลยที่ล่าสุดที่ทั้ง The Athletic อะไรลงเนี่ยนะลิเวอร์พูลเอ็กโคเนี่ยลิเวอร์พูลอะไรเออ
อืม
echo dot com ลงกันหมดแล้ว
อืม
แต่เขาเคยทำงานกับ เอฟ เอส จี จอห์นเฮนรี่ในทีมไอ้เบสบอล
เรดซ็อกบอสตัน
บอสตันเรดซ็อกซึ่งประสบความสำเร็จ
บอสตันเรดซ็อก โอ้เป็นแชมป์เวิลด์ซีรีส์อ่ะนะครับ
อ่าใช่แล้วคุณเอฟสไตน์เนี่ยเขาทำงานมาก่อน
อืมอืม
ก็เหมือนกับแล้วก็เว้นไปพักหนึ่งตอนนี้ก็เหมือนว่าจะมาเป็นที่ปรึกษาของ
อืม
เอฟ เอส จี ในเรื่องของแง่มุมกีฬาหมด
อืม อืม
including Liverpool มี Red Sox ด้วยนะหมดเลยนะ
อ่าอ่าอ่า
Pittsburgh Penguins Penguins นะ
อ่าไอ
อาร์ เอฟ เค Racing
อ่า
อืมแล้วก็โอ้โหนี่จะไปเรื่อง
เขามีทีมกีฬาที่ดูแลเยอะใช่ไหม
ใช่ แล้วเผลอๆก็จะดูแลเรื่องเอ่อบริษัทที่เกี่ยวกับ พี จี เอ Tour ด้วยนะเป็น commercial โอ้โห
ด้วย ทั้งนั้นเลย
เฮ้ยจอห์นเฮนรี่ทำธุรกิจเยอะจังนะ
เยอะ
อืม
ก็
ใช่ไหม
ระดับนี้แล้วเขาก็คงมีมีดีลมี connection มีอะไรที่มีคนมาเสนอนะนะครับเขาก็พิจารณาได้มีทีมงานที่ไว้ใจได้วิเคราะห์ว่าเอ้ยลงทุนตรงนี้
อืม คือเหมือนเป็นหนึ่งไม่ไม่ได้เป็นคนตัดสินใจแต่ว่าเป็นหนึ่งในในคณะกรรมการสรรหา
คุ้ม ใช่ ก็หลักๆเนี่ยคือคนที่จะคนที่ทำหน้าที่วิเคราะห์
อืม
มีข้อมูลกรองข้อมูลว่าผู้จัดการทีมคนนี้คนนี้เหมาะไม่เหมาะยังไงเนี่ย
อืม
ก็คือคนที่มาทำหน้าที่แทนเอียนแกรม
อืม
นะเอียนแกรมหรือว่าเอียนเกรแฮมเนี่ย
เมื่อกี้นี่พูดชื่ออะไรนะ
อ่า อ่าวิลสเปียร์แมน
อ่า
นะครับเขาเพิ่งมาเมื่อฤดูกาลฤดูกาลที่แล้วเนี่ยแต่ฤดูกาลนี้นี่แหละ
อ่า ใช่ใช่
นะครับแล้วก็จะต้องประสานกับทางไมค์กอร์ดอน ซึ่งก็จะก็จะต้องเป็นคนที่แบบอาจจะเป็นคนเคาะหรือเป็นคนที่ให้คำแนะนำ
ใช่นี่แหละ
เพราะว่านี่เขาระดับเขาก็ระดับเจ้าของร่วมอ่ะ
ซี อี โอ
อ่านะครับเพราะนั้นเนี่ยก็
ซี อี โอสไตล์
ก็กระบวนการสรรหามันก็สรรหากันไปนะแล้วก็
ก็เหมือนนะที่พูดถึงเหมือนเอฟสไตล์เนี่ยก็เหมือนจะเป็นตัวแทนของจอห์นเนลลี่แล้วก็มาคุยกับไมค์กอร์ดอน
เป็น ใช่ใช่ใช่แล้วนั้นนี่ โอ้ยประสบการณ์เขาอะไรเขามาช่วยได้ในมุเออมันโชคโชนอ่ะก็ทำงานเป็นทีมอ่ะใช่ไหมพี่หนุ่ม
โชคโชน ใช่แล้วคือ เอฟ เอส จี เนี่ยต้อง คือไอ้ที่เราวิจารณ์เขาก็เป็นเป็นบางเรื่อง
อืม
ที่เราเคยวิจารณ์กันนะ
อืม
เราไม่ได้ไปไปเหมารวมทุกเรื่องอะอย่างเรื่องที่เขา
อืม
เอ่ออะไรนะจะไปร่วมซุปเปอร์ลีกอ่านะเขาเขาก็ขอ
จะแบบ อ่าซูเปอร์ลีกจะแยกออกมาขอโทษ
เออแล้วก็แล้วก็เรื่องไอ้ที่
ค่าขึ้นค่าตั๋ว
อ่าขึ้นกระตั๋วเขาหยุด
ใช่ไหม หยุดก็ขอโทษอืม
แล้วก็เรื่องไอ้ ตอนจะ lay off พนักงานในสโมสร
เออเออแล้วไปขออะไรนะ
อืม
สวัสดิการรัฐอ่ะเขาเขามีอ่ะตอนนั้นอ่ะก็โดนโดนวิจารณ์
อ่า คือคือให้ให้เออให้ให้คนให้พนักงานเนี่ยไปใช้ไอ้
เออประมาณ
ไอ้การหยุดงานแบบว่ายังมีนี่อยู่ มีเงินจ่ายอยู่
มีเงินจ่ายเออ
เขาเรียกอะไร furlough อะไร
เออเออ payroll หรืออะไรสักอย่าง
furlough furlough
furlough เออ
furlough เออก็คือก็ยังหยุดทำงานแต่ยังได้ตังค์
ก็โดน
เพราะมันมีสวัสดิก็โดน
โดน
โดนก็โดนเขาก็เลยต้องเบรก
โดน ใช่ก็บางทีวัฒนธรรมมันต่างกันนะอเมริกันกับอังกฤษ
เออ ใช่ใช่เขาอ่าตรงนี้คือเขาก็อาจจะต้องปรับตัวแต่เขาก็พยายามปรับตัวนะ
ใช่แต่เขาใช่เขาพยายามปรับตัวนะผมว่าเขา เขาพอทำพลาดไปเขาก็หยุด
อ่า
แล้วก็ขอโทษทำพลาดไปคือบางทีมันก็จะบอกว่าเนี่ยพลาดอีกแล้วไอ้ตรงนี้ก็พลาดตรงนั้นก็พลาดแต่ว่าพลาดแต่ละครั้งมันมันไม่ใช่พลาดเรื่องเดิมนะพี่หนุ่มมันเหมือนกับ
อืม มันพลาดเรื่องอื่นแล้ว
มันพลาดเรื่องอื่นซึ่งบางทีมันด้วยวัฒนธรรมมันแตกต่างกัน
เขาก็อาจจะไม่ครอบคลุม
อืมมัน
คือเขาอาจจะคุยกันแล้วในบอร์ดก็ได้ แต่เขาเป็นคนตัดสินใจเพราะฉะนั้นในบอร์ดอาจจะมีคน
อืม
defend นะเฮ้ยอย่าอย่านายอย่าทำ
ใช่ใช่
ฝรั่งเขาไม่มีเขาก็พูดไปเขาไม่ได้มีเฮ้ยนายอยากได้อะไรก็ทำตามนั้นไม่ใช่
เออเออไม่ใช่ก็
คือเขาจะชี้ให้เห็นนะบวกกับลบ
อ่า
แล้วคุณก็ไปตัดสินใจแต่คุณไปตัดสินใจงั้นคุณก็ต้องรับเพราะไงคุณเป็นคนรับผิดชอบ
ไปสนใจใช่ ก็ต้องแบกรับใช่รับความ
เขาก็ไม่ได้มาโทษบอร์ดนี่ใช่ไหม
ถูกต้องถูกต้อง
เขาเป็นคนนะก็ก็เป็นเป็นข้อที่เขาได้เรียนรู้แต่ว่าโดยภาพรวมเขามา บริหารลิเวอร์พูลในสภาพที่จะล้มละลายเนี่ยค่อยๆปั้นขึ้นมาเรื่อย
อืม
จนมันตอนนี้เป็นทีมที่มีการเงินค่อนข้างมั่นคง
มันคงใช่
มั่นคงนี่เดี๋ยวก็จะมีในเม้นต์ก็จะมีบอกเอ้าทำไมไม่ทุ่มซื้อแข่งกับแมนซิตี้มั่งอะไรอย่างงู้นงี้มาคือเขาจะมาอย่างนี้
เอาอีกแล้ว มามาอีกแล้ว
เป็นอะไรนะเป็นแก้ต่างให้ เอฟ จี เหรออะไรอย่างเงี้ย
เออมาอีกแล้วอวยอวย
คือนี่คือเขาทำธุรกิจ
อวยเอฟที
โอเอฟ จี
อวยเอฟที
เขาทำธุรกิจถ้าคุณไม่เข้าใจหลักการนี้นะมันคุยกันไม่รู้เรื่อง เขาทำธุรกิจเขาก็ต้องการให้ทีมเนี่ยมันมั่นคง แล้วเขาก็นโยบายเขาคือทำธุรกิจแบบนี้เขาไม่ได้ทำธุรกิจแบบท่านชีคหรืออะไร
อืม อื
มันก็เข้าใจแหละหลายคนบอกอุ้ยทำไมซาอุไม่มาซื้อลิเวอร์พูลลิเวอร์พูล
อืมก็
เขาจะมาซื้อลิเวอร์พูลเขาก็ต้องดูว่าซื้อแล้วคุ้มไหม
อืม
ทุกคนบอกคุ้มหมด
อืม
อ่ะแล้วถ้าคุ้มหมดพวกกาตาร์ก็ซื้อไปนานแล้วล่ะเขาก็ต้องมองไง
เออเขาก็คงพิจารณาแล้วนะ
แล้วถามว่าทำไม เอฟ เอ จี ต้องมาปั้นลิเวอร์พูลเป็นสิบปีกว่าจะมั่นคง
เออ
ถูกไหมเออตรงเนี้ยเราเราไม่มองตรงนั้นไง
เออบางทีมันก็ ว่ามองไม่เห็นอะไรเงี้ยเพราะว่ามันมีมันมีตัวเปรียบเทียบมีตัวเปรียบเทียบนะแต่ว่า
เออ
เราก็เราก็มองเห็นอยู่ว่าสโมสรไหนเจอปัญหาอะไรบ้าง
ใช่
ปัญหาที่เรื่องของการใช้เงินเนี่ยมันมีมันก็มีตามมา
ก็เลยก็เลยถึง
ทุกอย่างมันก็มีตามมา
ใช่จะวกมาเรื่องที่ว่าเขาตั้งที่ปรึกษาแล้วก็ตอนเนี้ยมันทุกอย่างมันเป็นมืออาชีพ
ใช่
กระบวนการ การทำงานของโค้ชของผู้อำนวยการกีฬาซึ่ง มันก็เป็นเรื่องสิบปีที่ผ่านมาก็เป็นเรื่องที่หลายๆทีมก็พยายามทำ
มันอยู่ใน
พยายามมี
เหมือนเป็นโมเดลหรือว่าเป็นแบบอย่างที่
เป็น business model อย่างหนึ่งแล้ว
คล้ายๆกับว่าค่อนข้างจะค่อนข้างจะเป็นสากลในระดับหนึ่ง
มันหมดยุคมันหมดยุคเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันไปแล้วที่จะซื้อแล้วสามารถมีอำนาจเบ็ดเสร็จ
ใช่ทุก ทุกอย่างอยู่ในตัวคนเดียวมันมันแทบจะหมดยุคแล้ว
บอร์ดก็แค่ไปหาไปเอาเงินไปซื้อแต่ไม่ใช่ตอนนี้มันจะซื้อใครต้องเข้าพิจารณาเข้าบอร์ด
ใช่ ใช่ ใช่แล้วการทำงานร่วมกันระหว่างผู้จัดการทีมกับผู้อำนวยการกีฬาหรือผู้อำนวยการฟุตบอลน่ะถ้ามันทำงานไปด้วยกันได้ดีเนี่ย
อืม
มัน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 มีผลเลยนะเออมันเหมือนกับอย่างไมเคิลเอ็ดเวิร์ดที่เขายกตัวอย่างเลยว่ามันมีอยู่ดีลหนึ่งที่ว่าคล็อปอยากได้ยูเลียนบรันต์แล้วไมเคิลเอ็ดเวิร์ดบอกว่าวิเคราะห์มาแล้วเนี่ย
ใช่
ผมขอเสนอคนนี้คุณดีกว่าก็คือโมฮาเหม็ดซาลาห์เพราะนั้นเนี่ยถ้าทีมไหนมีผู้อำนวยการ
อืม เออ
กีฬาที่ดีเนี่ยมันก็จะส่งเสริมกันลิเวอร์พูลก็ต้องมองหาผู้อำนวยการกีฬาเหมือนกันทีเนี้ย คนที่จะเข้ามาเป็นผู้จัดการทีมคนใหม่ของลิเวอร์พูลเนี่ยจะต้องเจอเรื่องแน่ เรื่องแน่ๆเนี่ยสามสี่เรื่องห้าเรื่อง เรื่องแรกคือ จะมี จะมีโจทย์ในเรื่องการจับ นักเตะตัวหลักอย่างฟานไดค์อย่างซาร่าอย่างเทรนต์ต่อสัญญา อ่าตรงนี้ก็มันก็ต้องมองได้ทั้งสองฝั่ง นักเตะ มันรู้สึกมั่นใจแค่ไหนกับโค้ชคนนี้ โค้ชเองเนี่ย มองยังไงกับนักเตะสามคนนี้อ่าที่จะต้องต่อสัญญาอ่าตรงนี้ก็มันก็อยู่ที่ว่าคนเข้ามาเป็นใคร
ใช่
ต้องเจอแน่
อ่ะเจอแล้วก็ต้องมาคุยกับบอร์ด
ๆอืม
ว่ายังไงเอ๊ะอยู่ในแผนไหม
ใช่ อ่าเพราะอย่างเทนเกิดโค้ชใหม่เขาบอกว่า คุณดีนะแต่ว่าผมไม่ชอบเกมรับคุณเลย
อืม
ขายคุณผมได้ตั้งหลายแปดสิบล้านเอามาซื้อคนอื่นอาจจะเป็นอาจจะเป็นไม่ได้ก็ได้อันนี้ ไม่รู้
อ่ะใช่หรือโมซาร่าเนี่ย
เออ
นี่มีข่าวมาแล้ว ไม่ว่าจะเป็นอัลนัสเซอร์อัลฮิลาลที่มีตังค์
อ่า
พร้อมกลับมาทุ่มในซัมเมอร์ซึ่ง สัญญาเหลือสิบแปดเดือน
อืม
ถ้าในมุมมองของธุรกิจ
อืม
โหลิเวอร์พูลจะได้กำไรมหาศาลเลย
อืมอืมอืม
มีหนึ่งร้อยห้าสิบล้านปอนด์แน่
ใช่ทั้งทั้งที่สัญญาเหลือสิบแปดเดือนนะใช่ไหม
เพราะด้วยอายุอะไรอ่า อายุอานามอะไรก็ยังเล่นบอลได้แล้วก็ด้วยความเป็นซาร่า
อืม อืม
ในตะวันออกกลางก็ขายได้อยู่แล้ว
ใช่
ตอนนี้ ผู้จัดการทีมคนใหม่ จะเห็นด้วยดีกับงานกับบอร์ดหรือเปล่าหรือยังไง หรือซาร่าเองก็มีมุมที่ว่า
ใช่มัน
ก็ถึงเวลาแล้ว
ถูกมัน
คือตัวนักเตะอ่ะคล็อปไปก็ไม่อยากเล่นแล้วอ่ะ
ก็เป็นไปได้
มีอาจจะหมด passion ตามไปด้วย
เออ
ผมไปเล่นที่อื่นอ่ะก็ถึงเวลาไม่ผมทำให้ทีมหมดแล้วอ่ะ
อืม อืม
อ่ะซาร่าก็ต้องคิดคิดเหมือนกับคล็อปว่าก็ทำได้หมดแล้วแชมป์ก็ทุกแชมป์ซาร่าก็ได้หมด
อืมอืมอืมแต่เขาจะรู้สึกแบบนั้นก็อาจไม่เรื่องแปลก
อ่ะ อ่ะก็คือก็ต้องแยกทาง
ฟันไดอะไรเงี้ย
คือตรงนี้แฟนบอลก็ต้องเข้าใจว่า
ใช่
เอ้ยผู้จัดการทีมคนใหม่มา เอฟ เอส จี เจ้าแต่ตังอะไรอย่างเงี้ยเขาจะมองกันอย่างนี้
เออ อืมก็จะ สุดท้ายไปลง เอฟ เอส จี อีก
อ่าสถานการณ์มันจะเป็นอย่างนี้แหละเดี๋ยวค่อยดูมันจะเป็นอย่างนี้
เออ เออ เออมีมีแน่
อ่ะผู้จัดการทีมคนใหม่ก็อาจจะบอกเราก็อยากให้ซาร่าอยู่ในแผนหรืออะไรก็ว่าไปนะแต่ด้วยการทำธุรกิจแล้วซาร่าเองก็อาจจะอยากย้าย
เออเออ เออ
เพราะมันโหมันเงินมหาศาล
ใช่ใช่
แล้วก็ไม่รู้สึกว่า
นะ มันไม่ท้าทายแล้วเออ
มีอะไรท้าทายแล้วมันไม่ท้าทาย
อันนี้แต่ว่านี่คือเรื่องอนาคตเราแค่พูดถึงว่ามันอาจจะเกิดขึ้นอ่าไม่ได้ไปฟันธงไม่ได้อะไร
มาพูด อ่าอันนี้เป็นข้อหนึ่ง ข้อหนึ่งข้อหนึ่ง
อีกข้อหนึ่งก็คือต้องสานต่อแล้วก็สร้างความมั่นใจให้เยาวชนใน academy เพื่อเพิ่มโอกาสในทีมชุดใหญ่ อันนี้ผมเชื่อว่าก็
อันนี้ง่าย
ง่าย
ทุกโค้ชทุกคนต้องการ
โค้ชทุกคน
ผลักดันเด็กอยู่แล้ว
เพราะมันไม่สนุกหรอกที่จะไป ทำเรื่องคุยกับสโมสรว่าขอซื้อเจ็ดสิบล้านแปดสิบล้านทุกคนทุกคนทุกตำแหน่งมันไม่ใช่มันผิดโครงสร้างคือโครงสร้างที่มันถูกต้องที่ควรจะเป็นเนี่ยสโมสรซื้อส่วนหนึ่งสร้างส่วนหนึ่งแล้วทุกทีมตอนนี้ก็มี
ใช่มันไม่ได้ไม่ได้
academy ของตัวเอง
ใช่
แล้วลิเวอร์พูลเองพอย้ายสนามซ้อมเนี่ยมาอยู่รวมกัน ที่ เอ็กซ์ Training Center เนี่ยที่เคิร์กบี้เนี่ย ชุดใหญ่กับชุด เยาวชนมันอยู่ใกล้กันซ้อมที่เดียวกันมันมองเห็นกัน
ดี ดีกว่าเยอะ
ดีกว่าเยอะดีกว่าเยอะจริงนะพี่หนุ่มมันแบบเหมือนกับมอง
เพราะว่าใช่
เหมือนกับมองเห็นมันเรียกเรียกใช้ง่าย
มันมันเด็กเองก็ได้สัมผัสถึงความเป็นทีมชุดใหญ่
เออ
ก็ไม่รู้ว่าเดี๋ยวนี้ลิเวอร์พูลยังมีระบบหรือว่าหลายๆทีมมีระบบเด็กขัดรองเท้าหรือเปล่าซึ่งก็ไม่น่าจะมีนะ
อืมเดี๋ยวนี้ใช่ไหม
เด็กชุด จะต้องมาขัดรองเท้าทีมชุดใหญ่เหมือนเมื่อก่อนพวกเจอราร์ด
เออเออเออแต่ก่อนนี่ใช่
ไปขัดรองเท้าให้เลดแนบอะไรเงี้ยใช่ไหม
เออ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  เดี๋ยวนี้ไม่แน่ใจ
รีซอร์มันก็เคยขัดรองเท้าให้
ใช่ไหมแล้วไปพาเลทใช่ไหมพี่
ดุกกี้ฟิตแมนนะ
ลูกี้ลูกี้ฟิตแมนนะ
ซึ่งเป็นศูนย์หน้าใช่ป่ะของคริสตัลพาเลซ
อืมอืมใช่ใช่ใช่
รีซอร์เคยเล่าให้ฟังว่าต้องขัดขัดรองเท้าให้
อืม
แล้วก็สามารถจะ โค้ชจะเห็นโค้ชเยาวชนก็จะบอก
อืม มันอยู่ใกล้ๆกันมันเห็นเออ
บางทีเรียกมาซ้อมนะ
พี่ลองใช้
ไม่ได้ไม่ได้เรียกมาติดไม่ได้เรียกมาติด
เปล่ามาเรียกมาสอบใช่
เรียกมาซ้อมเรียกมา เรียกมาซ้อมเนี่ยก็คือเอาให้เด็กมันคุ้นไง
เด็กมันก็แค่เดินลัดสนามมามาซ้อม
<laughs> แต่การมาแต่เดินรับสนามมาแต่การมาซ้อมกับทีมชุดใหญ่นี่มันอีก feel เลยนะ
อีก feel นึงว่า
โอ้โห
ใช่ใช่
แม่งเจอซาร่าเว้ยเจอฟันไดเจอ
เออ
ดาวินเดี๋ยวจะยิงไม่ชนคานให้ดูอะไรอย่างเงี้ยป่ะ <laughs>
แล้วเออเออแล้ว พี่พี่ดาวินเดี๋ยวดูผมอะไรเงี้ย
เดี๋ยวดูผมเดี๋ยวดูเดี๋ยวดูน้องเดี๋ยวน้องทำให้ดู
แต่ ซึ่งแต่ก่อนเนี่ยทีม academy กับทีมชุดใหญ่มันซ้อมคนละที่กัน
ใช่ของลิเวอร์พูลนะ
ลิเวอร์พูลชุดใหญ่ซ้อมที่เมลวูด
อ่าใช่
ใช่ไหมชุดเล็กซ้อมที่เคิร์กบี้
อืม
ก็เลยแบบเอ๊ะ แต่ว่าแนวคิดมันคนละยุคไม่เหมือนกันแนวคิดในยุคของ เอ่อบิลแชงลี่เขาอาจจะมองว่า ก็ถ้าเด็กมันเก่งอยากจะไปอยู่เมลวูดเนี่ยมึงก็ต้อง ก็ต้องทำพิสูจน์ตัวเองให้ได้อาจจะเป็นแบบนั้นแนวคิดไม่เหมือนกันแต่ตอนนี้ก็ถือว่าพอมารวมกันเนี่ย ไอ้ไอ้ข้อสองนี่ไม่น่ามีปัญหาอะไรเพราะโค้ชทุกคนเขาต้องเขามีข้อมูลที่ได้จากโค้ชเยาวชนอยู่แล้ว
อืม
นะครับข้อสามคือต้องรับแรงกดดันในการทำงานกับสโมสรใหญ่และคว้าถ้วยรางวัล อันนี้ชัดเจนแหละเพราะว่า เอ่อคุณต้องมาด้วยความพร้อมระดับหนึ่งเลยนะ
อันนี้เป็นงานที่ท้าทาย
ท้าทายเพราะสโมสรใหญ่
โค้ชโค้ชทุกคนท้าทายหมดแล้วเขาต้องการประสบความสำเร็จ
อืม
เพราะฉะนั้นไอ้แรงกดดันก็เชื่อว่าเขา เขาพร้อมที่จะสู้นะ
แล้วเป็นลิเวอร์พูลเนี่ยแรงกดดันมันมหาศาลเหมือนกันนะพี่หนุ่มแฟนบอลมันทั่วโลก
อืม ใช่ โดยโดยเฉพาะแฟนบอลเนี่ย
เยอะ
อืมมันมันรับมันรับรู้ได้มันเป็นสิ่งที่มองไม่เห็น
แล้วมีตัวเปรียบเทียบอย่างคล็อป
แต่สัมผัสได้อืมใช่
ด้วย พูดถึงคนที่มาเข้ามาคุมทีมคนต่อไปนี่หนักนะ เพราะว่ามีตัวเปรียบเทียบอย่างคล็อปคาอยู่อ่ะอันนี้ก็เข้าใจเลยกดดันเยอะนะครับสี่ก็คือต้องทุ่มเทสุดๆแล้วก็มีแผนงานระยะยาวอันนี้ก็แน่นอนอยู่แล้วล่ะ การเลือกผู้จัดการทีมเนี่ย ฝ่ายบริหารผ่านการวิเคราะห์ก่อนว่า ผมสนใจคุณแต่ว่าคุณต้องมันก็ต้องมีแนวทางมีแผนงานนำเสนอให้ผมแบบ ประทับใจด้วยว่าโอเคผมมั่นใจละว่าคนที่ผมเลือกเนี่ย มันไปเวเดียวกัน เออสมมุติว่าผมสนใจคุณนะแต่ว่าข้อเสนอคุณมาแบบเฮ้ยต้องซื้อจูดเบลลิงแฮมร้อยล้านต้องซื้อนู่นบางทีอาจจะคนละแนวทางกับสโมสรอ่ะแต่ว่าแผนงานระยะยาวตรงนี้มันต้องสอดคล้องกับสโมสรด้วย
อืมอืม เขาคงคุยกันแหละเรื่องนี้เรื่องนี้
ต้อง ละเอียด
มันมันก็โค้ชทุกคนก็ต้องการแผนระยะยาวนะ
ต้องละเอียดลงรายละเอียด ต้องปรับ ใช่เหมือนกัน
คือไม่ใช่ มือปืนรับจ้างที่จะมาทำปีปีเว้นปีปีต่อปีไม่อย่างนั้นมันก็
อืมอืมไม่ใช่ขัดตาทับอ่ะใช่ไหมมันต้อง
อย่างนั้นสโมสรก็ไม่ได้ประโยชน์
โค้ชก็ไม่ได้ประโยชน์มันแบบทำแล้ว
อืมโค้ช ก็อาจจะได้ตังค์อะไรเงี้ยอืมอาจจะได้ตังค์แล้วได้
เออ
ถ้าทำแล้วได้แชมป์แล้วก็ได้ ได้ชื่อเสียงอยู่แล้วใช่ไหม
อืมอืมอืม
มันก็มันก็มีโค้ชอยู่หลายแบบ
ได้
อืมมีโค้ชอยู่หลายแบบ
ข้อห้าคือต้องเข้าใจรูปแบบทางการเงินที่ เอฟ เอส จี เป็นนะและต้องไม่ตั้งคำถามต่อจุดยืนของ เอฟ เอส จี มากเกินไป อย่างน้อยก็ในที่สาธารณะอ๋อ
อืม ข้อนี้เขาคงต้องคุยกันนะก่อนอะเวลาคุยกันอะ
อันนี้ อืม
เรามีเงื่อนสโมสรว่า เอฟ เอส จี บอกเรามีเงื่อนไขอย่างเงี้ย
คุณก็ต้องรับตั้งแต่แรกอืมถูกไหม
เออ คุณรับได้เปล่าอืม
เพราะเงื่อนไขผมว่าทาง เอฟ เอส จี ชัดเจนแหละ
ใช่
ว่าจุดยืนเราเป็นยังไงแล้วยิ่งมันมีแนวทางความสำเร็จว่า
อย่างเงี้ย เพราะเราเขาเป็นเขาเป็นเจ้าของบริษัทอะก็เงื่อนไขผมมีอย่างเงี้ย
ด้วยใช่ ใช่
ถ้าคุณรับเงื่อนไขบริษัทเราไม่ได้คุณก็ไปทำงานบริษัทอื่น
อืม
คืออันนี้มันชัดเจนอยู่แล้วนะ
อืม
อันนี้หลักๆเลยเขาไม่ได้ว่าเขาก็อยากได้แหละแต่เงื่อนไขเรามีถ้าคุณไม่ยอมรับ อ่ะเขาบอกอ่ะให้แต่งกายให้ใส่เสื้อสีฟ้าทุกวันจันทร์
ไม่เอาผมไม่ชอบ
ผมไม่ชอบผมอยากใส่สีดำอ่ะคุณก็ไปทำงานบริษัทอื่นอ่ะจริงป่ะ
ละเมิดสิทธิมนุษยชน
โอ้ยตายแล้วอ้าวไม่งั้นอยู่บ้าน ไม่ต้องมีสังคมไม่มีใครละเมิดสิทธิคุณแน่
คือแต่ละ
คุณอยู่บ้านเลยคุณไม่ต้องออกมาสังคม
แต่ละองค์กรเขาก็จะมีเขามีเหตุผลเอ่อมีมีเหตุผลของเขาในการที่จะออกกฎออกมาแบบ
ใช่ผมก็มีกฎระเบียบเขา มีมีนโยบาย อ่าใช่
บางทีก็แหม มันก็เป็นสังยุคนี้มันก็เป็นยุคของการตั้งคำถามแหละอันนี้เข้าใจนะเพียงแต่ว่าในแต่ละองค์กรเขาก็ผมว่านะในกฎเกณฑ์อะไรต่างๆออกมามันมันปรับได้ก็จริงแต่ว่า เขาก็ต้องมีเหตุผลระดับหนึ่งแล้วล่ะว่าทำไมเขาถึงมีวิธีการใช้เงินแบบนี้ทำไมวันจันทร์เขาถึงอยากให้ พนักงานแต่งชุดเรียบร้อยอะไรแบบนี้คือมันก็ นะประมาณนั้น
อ่ะก็ก็คุยง่ายว่าอันนี้ยกตัวอย่างว่า เอฟ เอส จี เนี่ยเขามีเงื่อนไขอยู่แล้ว
สมมุติว่าของเราเนี่ยวันหนึ่งประกาศออกมาว่า ทุกคนต้อง ใส่สูท ใส่สูทแต่งใช้เรียบร้อย ใส่
สบายเลยเพราะพี่แจ็คกี้ใส่สูทอยู่ประจำอยู่แล้ว
กางเกงสแล็ก เราก็ต้องทำ
อ่ะพี่พี่ไม่ไม่มีปัญหาเพราะพี่ปรับตัวได้
ไอ้ต้นเนี่ยต้นต้องทำตอยเนี่ยต้องทำหมด
เออแต่ไปลองดูว่าบอบูจะทำเปล่า ใส่สูทผูกไทอ่ะก็ไม่รู้ไง
ถ้าบาบูไม่ทำ
จะถามดิ
สมมุติว่าเป็นแบบนี้ใช่ไหมมันก็ตาม
อ่า
ตามเรียกว่าตามกฎระเบียบโอ้ของเราไม่มีอยู่แล้วของเราก็จะเป็นแบบว่า
แต่เขาคงไม่ออกบทออกมาใส่สูท เพราะว่า ต้องถามว่าพนักงานแผนกไหนอ่ะถ้าเป็น
เออใช่ใช่
พนักงานอ่าถ้าเป็นพนักงานที่ดูแลหนังสือพิมพ์อ่ะ คอยดูดูหนังสือคอยเก็บหนังสือจะไปใส่สูทได้ไงใช่ไหมเออ
อ่ามันก็ไม่สะดวก ใช่ไหม
มันก็ต้องดูใช่ไหม
ใช่
ผู้บริหารเนี่ยต้องใส่
อ่าถูกต้องถูกต้องอันนี้ก็ตามความ
ต้องใส่
เหมาะสม
คนใส่พี่เป้ไม่เห็นใส่เลยใส่เสื้อยืดมาตลอดเลย
อ่าเมนชั่นชื่อพี่เป้
เอาผู้บริหารไง
คุณรณฤทธิ์นั่นน่ะ
เออเขาต้องใส่สูทแต่รอๆด้วย
นะ อ่ะโอเคก็ถือว่ามาคุยกัน เพลินๆแล้วกันแล้วก็มีมุมมองมีทัศนะยังไงอ่ะก็
ก็ถ้าจะเป็นปัญหาเนี่ยนะ
ก็คอมเมนต์เข้ามาได้
ก็ข้อแรก กับข้อสามอะดูแล้วอะ
อืม อืม
คือข้อแรกเนี่ยถ้าเขาอยากให้สามคนนี้ต่อแล้วสามคนนี้เกิด ไม่ค่อยเชื่อใจอย่างเงี้ย ถูกไหม
อืม
เฮ้ยเราไม่เชื่อใจนายอะว่านายจะมีฝีมืออะไรเงี้ย
ก็แยกทางกัน
อย่างเงี้ยก็ต้องแยกทางกัน
ใช่ใช่
ซึ่งแยกทางกันแฟนบอลก็จะไม่ happy แล้ว ในเมื่อถ้าฟานไดค์อ่ะฟานไดค์ตอนนี้อาจจะนิดนึงเพราะว่าแฟนบอลก็เริ่ม
ใช่ อืม โอเค
วิจารณ์แกเยอะ
ว่าโอเคก็
แกแกก็แกก็ลอยๆแกก็ช้าช่วงหลังแกก็พลาดบ่อยอะไรก็ว่าไปนะ
โรยโรยไปอะไรอย่างเงี้ย อ่า อืม จะ
<laughs> แต่ว่าซาร่าเนี่ย
ไม่ได้นะนะ
อ่ะ
เออ
วันก่อนเพิ่งงี้อยู่เลย
ใช่
ไม่ต้องมีเราไม่มีซาร่าแต่เราเล่นเป็นทีมขึ้นเยอะอย่างงู้นอย่างนี้
เออเออเออ
แล้วไม่เคยแพ้ใครเลย
เออพอแพ้อาร์เซนอล
แล้วพอพอแพ้ซาร่าปุ๊บ
คิดถึงซะ
เนี่ยถ้าเรามีซาร่าเราก็ จะสร้างปัญหาให้กับกองหลัง
เออ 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 แล้วจริงจังด้วยแบบว่าโอ้โหเนี่ยเนี่ยเพราะขาดเออ
ไม่ต้องมีก็ได้ไม่ต้องมีซาร่าก็ได้พี่ก็อ่านใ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 นนั่นเหมือนกันเออ
อะไรเงี้ย นะ บางทีแฟนบอลก็อารมณ์แฟนบอลก็
คือบางทีเราไปคิดเรื่องแค่นี้ว่า แต่ไม่ได้คิดภาพรวมว่าเฮ้ยซาร่ามันทำอะไรมาต้องเยอะแยะ
อืม
อาจจะทำให้เราหงุดหงิดบางจังหวะจากคนมันก็เป็นบางจังหวะแต่ว่าโดยภาพรวมอ่ะ เขาก็สร้างประโยชน์ให้กับทีมเยอะใช่ไหมเออ
ใช่ เวลาวิจารณ์นักเตะนี่โอ้โหหนักกันเหลือเกินนะก็เห็นใจนักฟุตบอลเลย
ใช่ใช่อย่าไปวิจารณ์ นัดต่อนนัดอะไรเงี้ยมันดูภาพรวมๆอย่างดาวิดเราก็เราก็จะว่าเขาเรื่องเดียวคือเขาไม่คม
อืม ใช่แต่เรื่องอื่นเขาโอเคหมด
แต่ไม่ใช่หมายความว่าเขาไม่ใช่ไม่ดีอย่างอื่นเขามีส่วนร่วมกับทีมแต่ถ้าเขาปรับเรื่องการยิงให้มันคมเนี้ยเขาจะสมบูรณ์แบบมาก
ใช่ถูกต้อง อืมถูกต้อง ใช่ใช่
แค่นั้นเอง
แล้วก็เอาใจช่วยอยู่แล้วล่ะนะใช่ไหม
เออ
อ่ะโอเคนะครับ ฝากไว้กับนิตยสารหนังสือต่างๆของทางเครือ Siamsport ก็ยังคงผลิตออกมาจำหน่ายนี่ที่เห็นอยู่ตรงนี้คือลิเวอร์พูลรายเดือนเลยนะครับหงแดง นะครับฉบับห้าสิบเอ็ดแล้วทำต่อเดินหน้าต่อกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเนี่ยก็คือเพิ่งจะวางจำหน่ายเลย You Mean More นี่เคอร์ติสโจนส์นะครับ โดแอนโจพระรองพองลมชอบตรงนี้มากนะอ่ะก็ติดตามกันได้นะครับหาซื้อได้ตามแผงหนังสือทั่วไปร้าน เซเว่น อีเลฟเว่น รวมไปถึงช่องทาง add ไลน์ก็ได้นะพี่หนุ่ม Siamsport ช็อปหรือว่าเว็บไซต์อาลาดินออนไลน์ก็ได้
ครับผม ครับสั่งซื้อได้หนังสือนะคนที่ชอบการอ่านหนังสือ
นะครับอ่า ก็ไปได้นะครับแล้วก็หนังสือพิมพ์รายวันเรามีกีฬาสยามรายวันเรามีสปอร์ตพูลกลับมานะครับมีตลาดลูกหนังกลับมาล่าสุดสตาร์ซ็อกเกอร์รายวันนะครับหลายคนก็ยังเรียกว่าเติบโตมากับเล่มเล็กนี่แหละเจ้าสตาร์ซ็อกเกอร์กลับมาวางจำหน่ายอีกครั้งหนึ่งในชื่อ Star Soccer X รายวัน
ครับ
นะครับอ่า
ครับผม อ่ะแล้วถ้าชอบดูรายการทีวีออนไลน์นะครับรายการกีฬาก็เป็นสยามกีฬาเดลี่
ครับ ใช่
นะครับทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์
ตอนเที่ยง
เที่ยงตรงนะครับทาง
อืม
YouTube Channel ของ Siamsport ครับก็จะมีพิธีกรผู้ประกาศก็จะมานำเสนอประเด็นต่างๆคุณตังกุยแล้วก็ทีมงาน
ใช่ ใช่ครับ
นะครับก็แต่ละวันแต่ละวันมีเรื่องให้ให้เราได้พูดคุยกันก็นั่งดู
ใช่ใช่
แล้วก็ นำมาในเรื่องเรียกว่าประเด็นข่าวเชิงลึกนะครับ
อืม
เน้นมีสาระและความบันเทิงสอดแทรกอ่า
อ่าก็มีวิเคราะห์ด้วยนะครับ
อ่าใช่เอาที่เป็นเรื่องเวลาเชื่อถือได้ใช้คำนี้ดีกว่าน่าเชื่อถือนะครับอ่ะ
นะ อืม นะครับ อืมอ่ะฝากไว้นะครับทางอ่า
ครับ
YouTube ของ Siamsport แล้วก็ YouTube กับ Facebook ของสยามกีฬานะครับแล้วก็ขอขอบคุณ Suzuki Platinum Deal นะครับ Suzuki จัดแคมเปญสุดพิเศษต้อนรับปีมังกรกับ Suzuki Platinum Deal ดีลคุ้มขั้นสุดออกรถ Suzuki วันนี้ขับฟรีไปเลยเก้าสิบวันพร้อมรับส่วนลดสูงสุดอีก ห้าหมื่น บาทหรือจะเลือกรับดอกเบี้ยสุดพิเศษผ่อนสบายๆสนใจรับดีลสุดคุ้มได้ตั้งแต่วันนี้จนถึงเจ็ดเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเท่านั้นรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ suzuki dot co dot th หรือสอบถามได้ที่โชว์รูมรถยนต์ Suzuki ทั่วประเทศขอขอบคุณธนาคารกสิกรไทยบริการทุกระดับประทับใจ เค-Bank ชวนคนไทยอัปเดตสติป้องกันสตางค์ทุกวันนี้มิจฉาชีพเปลี่ยนรูปแบบการหลอกลวงอยู่ตลอดเวลาเพื่อรู้เท่าทันเคสกลโกงต่างๆและวิธีป้องกันตัวเองเช่นกู้เงินจากนายหน้าเถื่อนไม่ได้เงินแถมเป็นหนี้คลิกลิงก์แปลกเสี่ยงเงินหมดบัญชีขายบัญชีม้ามีความผิดมีโทษตามกฎหมาย romance scam หลอกให้รักแล้วลวงเงิน สินค้าถูกโอเวอร์เกินจริงไม่ได้ของแถมเสียเงินทาง เค-Bank ได้รวบรวมเอาไว้ด้วยสารานุโกงอัปเดตสติป้องกันสตางค์ติดตามรายละเอียดหรือแจ้งเหตุภัยจากมิจฉาชีพที่ ไลน์ Official เค-Bank Live หรือโทร ศูนย์ สอง แปด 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 แปด
ขอขอบคุณรถจักรยานยนต์ Alpha Volantis โดดเด่นทุกความเป็นคุณครับ Horizon สามร้อย รถจักรยานยนต์พรีเมียม automatic รุ่นแรกที่สุดของสมรรถนะและดีไซน์ที่ลงตัวในแบบ Urban Premium Scooter จาก Alpha Volantis Alpha V Special Offer พบกับข้อเสนอสุดพิเศษแห่งปี เป็นเจ้าของรถจักรยานยนต์ Alpha Volantis ทุกรุ่นวันนี้ รับทันที voucher ส่วนลด หนึ่งหมื่น บาท โปรโมชั่นพิเศษตั้งแต่วันนี้ถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ รถจักรยานยนต์รุ่น Horizon สามร้อย ราคา หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท ผ่อนเริ่มต้นเพียง สองพัน บาทต่อเดือน ฟรี voucher ส่วนลด หนึ่งหมื่น บาท ฟรีประกันภัยรถหาย หนึ่ง ปี ฟรีค่าจดทะเบียนและพรบ เงื่อนไขเป็นไปตามที่บริษัทกำหนด เงื่อนไขเป็นไปตามสถาบันการเงินที่ร่วมรายการ ติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ทางเว็บไซต์ alpha volantis dot com YouTube slash at alpha volantis หรือโทร ศูนย์ สอง ศูนย์ เจ็ด เก้า หนึ่ง แปด หก ห้า หรือ Facebook Alpha Volantis
ครับผมวันนี้เราสองคนและทีมงานลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ